สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำสีถังน้ำมันนะครับ เป็นสีเหล็กสไตล์ดิบๆรับชมได้เลยครับ น้ำยาลอกสีใช้ตามนี้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเป็นการปิดฝาถังน้ำมันนะครับ เพื่อไม่ให้เศษสิ่งสกปรกเข้าไปอยู่ในถังนะครับ พอปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมอุปกรณ์และทำการทาน้ำยาลงไปบนถังนี่เลยครับ เทคนิคง่ายๆในการเปิดฝานะครับ ใช้ตะปูเจาะที่ฝานะครับ จะทำให้เปิดง่าย เริ่มขั้นตอนนี้นะครับทำการละเลงน้ำยาลอกสีของเราให้ทั่วถังเลยนะครับ ขั้นตอนนี้เหมือนเดิมเลยครับทำการละเลงน้ำยาลอกสีของเราให้ทั่วบังโคลนเลยครับ ทิ้งไว้สักประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เริ่มขูดสีออกได้เลยครับ เริ่มขัดนะครับ ผมใช้กระดาษทรายเบอร์ 320 นะครับ ตามต่อด้วยเบอร์ 1000 เลยครับ ขัดพอให้ผิวสะอาดนะครับ เพื่อนำเอามาพ่นเป็นสีดำนะครับ เพื่อจะไปขัดต่อ และขั้นตอนนี้นะครับ เป็นการขูดสีออกจากถังน้ำมันนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับผมจะทำการเริ่มขัดเลยนะครับ ใช้กระดาษทรายไล่ตามเดิมนะครับ เบอร์ 320 ไปเบอร์ 1000 ตอนนี้นะครับผมคิดว่า มันไม่สามารถขัดออกได้ง่ายๆนะครับ ผมเลยใช้ หินเจียนะครับ ใส่ใบ ปัด เพื่อขัดออกนะครับ นี่เป็นวงโค้งนะครับที่ทำเสร็จแล้ว ก็คือทำการพ่นสีดำทับลงไปแล้วก็กระดาษทรายนะครับลูบ ถังนะครับทำการพ่นสีดำนะครับ ไม่ต้องทั่วมากนะครับ แล้วก็เริ่มขัดไปทางเดียวกันนะครับ ค่อยๆลูบเบาๆนะครับเดี๋ยวสีมันจะออกหมด ใช้กระดาษทรายเบอร์ 1000 นะครับ ในการขัด ค่อยๆขัดไปนะครับ ใจเย็นๆ นี่นะครับ ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ลูบไปทางเดียวกันนะครับ นี่ครับ สีที่ได้จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับผม ลายแล้วแต่เราเลยนะครับ ว่าจะให้เหลือสีดำเยอะไหมหรือว่า จะให้เป็นสีเหล็ก แล้วแต่ชอบเลยนะครับ และต่อไปนะครับ เตรียมทำการพ่นแลกเกอร์นะครับ เคลือบเงา งานที่ออกมาก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับผม ลองทำตามกันได้นะครับ